บาส ตอนบาสดูหนังประวัติวงควีนชอบฉากไหนมากที่สุดเพราะอะไร โอ้เรื่องนี้ผมดูประมาณ Bohemian Rhapsody ผมดู9รอบนะครับ แล้วก็ ชอบฉากไหนแล้วจริงๆแล้วผมอะ ชอบทุกฉากเลย คือเล่าตั้งแต่แรกได้เลยก็คือว่า ฉากแรกก็ชอบที่ว่าเฟรดดี้เขาไปนั่งดู มือกีตาร์ไบรอันเมย์ เหมือนเขาไปนั่งแบบจิบจิบใช่ไหมแล้วก็แบบไปดูเขาเล่นกีตาร์แล้วแบบเหมือนชอบอะ แอบติ่งอยู่เบาๆอะไรเงี้ยแล้วสักวันเขาก็อยากให้คนนั้นอะมาเล่นกีตาร์ให้เขาร้องอะไรเงี้ย ก็เป็นความพยายามอย่างหนึ่งแล้ววันหนึ่งคือวงแรกก็เหมือนแยกทาง แล้วซีนที่ชอบก็คือเฟรดดี้เดินไปข้างหลังแล้วไปเจอกับโรเจอร์กับไบรอัน อะไรนะ ใช่ไปเจอกับโรเจอร์กับไบรอันแล้วก็ เดินมาพูดเลยว่า ผมอะอยากเป็นนักร้อง อยากร้องเพลงผมแต่งเพลงได้ คุณอยากได้นักร้องหรือเปล่า สองคนนั้นเขาเหมือนแบบแอบบูลลี่เบาๆพอเฟรดดี้เขาก็แบบรูปร่างมีฟันที่แบบมากกว่าคนปกติทำให้เขาเสียงก้องเสียงอะไรซึ่งตอนนั้นไบรอันกับโรเจอร์เขาไม่รู้ เขาก็จะร้องได้เหรอจะแต่งได้เหรอ แล้วเฟรดดี้ก็เลยโชว์เลยคือไม่พูดเยอะ ผมชอบในสิ่งที่เขามั่นใจในตัวเองแล้วก็ ไม่พูดอะทำเลย แล้วเห็นหรือเปล่าว่ามันดีอะ แล้วสุดท้ายก็สองคนนั้นเขาก็เลือกเฟรดดี้มาเป็นนักร้องในวง อันนี้แค่ซีนแรกก็ชอบแล้วเห็นไหม ซีนอื่นมีอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกคนไปดู Bohemian Rhapsody นะครับ โอเค
Netflix ก็มี